แรกจุงแบ ปวดเลือดเครื่องรวนละ เฮ้ยมองเป็นเงี้ยเดี๋ยวนะ ฮัลโหล น่ะเมาส์มันหมุนหมุนเอ่อเบอร์เบอร์ โอเคนะ สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับ The charactergamer beestKit จะอ่าจะมาใช้ Digitalclock แบบ ง่ายๆนาฬิกาเวลา แบบ จะแบบปรับหน่อยแบบ basic ก่อนอื่นเลยก็ต้องพิมพ์เอ่อ เดี๋ยวนะ Digitalclock เดี๋ยวนะ L O C K แล้วตามด้วย C R E A T E ตามด้วยชื่อ อืม บิสกิต ครับ ต่อไปก็ต้องวางบล็อกที่จะใช้เป็นนาฬิกา อ่ะ นี่ก็ได้ ก็จะได้มาแล้ว Digitalclock เป็น นาทีกับ ไม่ครับ เป็นชั่วโมงกับนาที แต่ ในคอมผมไม่ตรงก็เลยเป็นเลขอย่างเงี้ย ผมตั้งเวลาในคอมเป็น เอ๊ะ ห้าทุ่มมันก็เลยขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าอยากได้วินาทีก็ นะครับ toggle second จบ ว่าไง เตี้ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิม จบ ถ้าอยากลบออกก็ เดี๋ยวนะ รีมุฟ จบ บ๊ายบาย